ใบใหญ่ใบหนากว่าช่วงเดือนต่างๆนะ เพราะว่ามันเป็นการสะสมอาหารที่เตรียมพร้อมออกดอกนะครับ
ใช่
แปลงนี้ยังดีนะ คือเริ่มมีไข่ปลาตาปูแล้ว แต่บางแปลงยังไม่โผล่ออกมาเลยนะครับ ยังไม่มีแม้กระทั่งแบบไข่ปลาที่แบบอ่านี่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 กล้องเห็นชัดไหมไข่ปลานี่เล็กๆเนี่ยนี่ ยังไม่มีโผล่ออกมาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าทุเรียนปีนี้จะออกล่ากว่าปกติ เรามาวันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาเนาะ
ค่ะ
ที่จังหวัดระยองนะครับ
ใช่
ก็ข้างเขื่อนเขาจุกนะครับ ตรงนี้จริงๆเนี่ยเมื่อปีที่แล้วในช่วงเดือนธันวาเนี่ยดอกต้องออกทางแปลงแล้วนะทำไมใบถึงสวยอย่างนี้เมื่อกี้หนูถามใช่ไหมเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาสะสมใบชุดสองชุดสามเต็มที่แล้วดูดิใบใหญ่ใบหนากว่าช่วงเดือนต่างๆนะเพราะว่ามันเป็นการสะสมอาหารที่เตรียมพร้อมออกดอกนะครับแล้วจริงๆเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยนะ
ใช่ ใช่
เมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นดอกทั้งแปลงเลย แต่ปีนี้มาดู ทำไมวันนี้เรามานะครับเพราะว่าแปลงนี้ยังดีนะคือเริ่มมีไข่ปลาตาปูแล้ว
อืม
แต่บางแปลงยังไม่โผล่ออกมาเลยนะครับ ยังไม่มีแม้กระทั่งแบบไข่ปลาที่แบบ อ่านี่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 กล้องเห็นชัดไหมไข่ปลานี่เล็กๆเนี่ยนี่ ยังไม่มีโผล่ออกมาเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าทุเรียนปีนี้จะออกล่ากว่าปกติ ในภาคตะวันออกนะครับแล้วโดยปกตินะถ้าเป็นตาปูอย่างนี้หมายความว่าจะเข้าสู่ช่วง การกระตุ้นและการบำรุงตาดอกทำให้ดอกเนี่ยออกสะพรั่งทั้งแปลงออกเสมอทั้งแปลงช่วงนี้นะครับเกษตรกรส่วนใหญ่จะใช้สาหร่ายแต่ทีนี้ หลายๆท่านเนี่ยเจอปัญหาว่าใช้สาหร่ายแล้วทำไม จากที่จริงๆอ่ะมันเป็นไข่ปลาแล้วเนี่ยจริงๆมันจะต้องเป็น ดอกเนาะแต่ยังมีโอกาสสูงมากๆที่จะเกิดกลายเป็นใบอ่อนหรือว่า ช่อยืดยาวกว่าปกติก็เพราะว่าตัวสาหร่ายที่ท่านใช้นะครับมันอาจจะมีอัตราส่วนของฮอร์โมนจิบเบอรินที่สูงกว่าก็จะมีโอกาสทำให้ใบอ่อนไหลออกมาหรือทำให้ช่อของดอกที่ออกมาเนี่ยยาวกว่าปกติเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยต้องรีบเปลี่ยนสาหร่ายสาหร่ายที่ใช้นะครับควรจะมีสัดส่วนฮอร์โมนของไซโตไคนินมากกว่าออกซินนะครับสัดส่วนฮอร์โมนที่เหมาะสมก็คือ สองห้าหนึ่ง Golden Number ของเรานะครับก็คือมีฮอร์โมนออกซินสองฮอร์โมนไซโตไคนินห้าและก็จิบเบอรินอีกแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราต้องการให้ดอกมันออกทางแปลงก่อนส่วนจะบำรุงดอกหรือจะยืดดอกไหนค่อยไปว่ากัน วันนี้นะครับผมก็เลยมากับแปลงนี้เพราะว่าเรามาดูเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากที่เราฉีดแล้วเนี่ยฉีดสาหร่ายถูกวิธีแล้วนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไง อ่ะ หนูดูกิ่งนี้นะ เมื่อกี้เราไปดูแล้วเนาะเห็นไหมไม่มีตาไหนเลยที่ใบอ่อนมันแซมๆออกมานะครับมันจะกลายเป็นดอกหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยดอกออกดกๆอย่างเงี้ยพี่จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปแต่งออก เพราะว่าตามช่ออย่างเงี้ยเขาจะไว้แค่ลูกสองลูกก็พอแล้ว เมื่อนั้นนะเดี๋ยวกินทุเรียนมันเลี้ยงไม่ไหวนะครับโอเคทำยังไงล่ะ ให้มันออกดอกได้แบบนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ผมแนะนำนะครับช่วงเนี้ยภาคตะวันออกเนี่ยสำคัญมากๆเลยเพราะว่าอากาศมันไม่เหมาะสมกับการออกดอกของทุเรียน ความชื้นความหนาวของอากาศอาจจะไม่พอเหมือนปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องฉีดสาหร่ายบำรุงไว้บ่อยๆนะครับเพื่อรักษาอะไรเพื่อรักษาสัดส่วนของไซโตไคนินให้มากกว่าออกซินอย่างสม่ำเสมอและเวลาที่อากาศหรือความชื้นในอากาศเพียงพอนะครับทุเรียนจะกลายเป็นดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับผมก็เลยมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ ริสโกบาวแม็ก นะครับสาหร่ายสกัดสีน้ำตาลสูตรเข้มข้นพิเศษนะครับตัวนี้เมื่อเทลงน้ำแล้วนะครับจะเห็นน้ำเป็นสีน้ำตาลแดงแบบนี้นะครับคือสาหร่ายสีน้ำตาลแดงของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยปกติแล้วนะครับสาหร่ายชนิดนี้จะเป็นสาหร่ายชนิดที่หายากและราคาสูงกว่าสาหร่ายปกติทั่วไปถึงห้าเท่านะครับตามท้องตลาดเนี่ยแพงมากๆแต่วันนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านลองใช้เนื่องจากตัวสาหร่ายสกัดสีน้ำตาลแดงตัวนี้นะครับจะมีสัดส่วนฮอร์โมนออกซินไซโตไคนินและจิบเบอรินที่เหมาะสมในการออกดอกที่สุดย้ำนะครับเหมาะสมในการออกดอกที่สุดเพราะเรายังไม่ต้องการยืดช่อดอกจิบเบอรินออกซินไม่จำเป็นเราจำเป็นแค่ไซโตไคนินเท่านั้นนะครับต้องใช้ตัวนี้นะครับและที่สำคัญตรงนี้นะครับวันนี้โปรโมชั่นปกตินะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท มาเจอกันทั้งทีนะครับและวันนี้เรามาที่สวนทุเรียนกันทั้งทีนะครับ ก็อยากจะเอาโปรโมชั่นมาแนะนำ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางในทั่วประเทศนะครับแต่ไหนๆเอาให้สาแก่ใจนะครับสองขวดนะครับปกติเก้าร้อยแปดสิบ บาท วันนี้นะครับเก้าร้อยแปดสิบ บาท เพิ่มให้อีกหนึ่งขวดซื้อสองขวดแถมฟรีหนึ่งขวดกลายเป็นสามขวดนะครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ทั่วประเทศไม่บวกเพิ่มแล้ววันนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ถ้าใครเจอราคาที่ถูกกว่านี้นะครับคอมเมนต์มาให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ของปลอมกำลังระบาดทั่วประเทศนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ใช้ของแท้ซึ่งราคาไม่ได้ชาร์จเพิ่ม ราคาสมเหตุสมผลนะครับไม่อยากให้เกษตรกรเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดีในช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับถ้าท่านใดนะครับชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ถูกใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ